สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาชม การซ่อมสายยางนะครับ ที่รั่วซึมนะครับ นี่ครับจุดที่รั่วครับ สายยางพอเราใช้ไปนานๆนะครับ ก็จะมีการรั่วซึมเป็นธรรมดานะครับ อันนี้ผม ใช้หัวฉีดนะครับ ที่ซื้อมาจากช้อปปิ้งออนไลน์ประกอบเข้าด้วยกันนะครับ ใช้การได้ดีครับรุ่นนี้ครับ นี่ครับ รอยรั่วครับรูนิดเดียวเองครับ แต่ว่า น้ำรั่วออกมา ปริมาณที่ เยอะ เยอะพอสมควรนะครับ นี่ครับดูอีกทีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะนำกาวร้อนนะครับ กาวร้อน มาทำการซ่อมกันนะครับ กาวร้อนนี่ก็ใช้เสร็จแล้วต้องเก็บในที่เย็นนะครับ จะใช้ได้นานจนหมดหลอดเลยนะครับ แต่ว่าจะเปิดยากนิดนึงครับ นี่ครับ นี่ครับหยดยังใช้ได้นะครับ เราก็นำสายยางบริเวณที่รั่วนะครับ หยดกาวเข้าไป ให้ซึมเข้าไปข้างในด้วยนะครับ นี่ครับ เยิ้มอยู่ปากแผลนิดนึงครับ เดี๋ยวปล่อยทิ้งไว้ให้แห้งครับ เดี๋ยวเราเก็บ กาวร้อนนะครับ มีประโยชน์มากครับ ใช้ได้หลายอย่างนะครับ กาวร้อน เก็บไว้ในตู้เย็นนะครับ ครับ มาดูกันครับ ตัวนี้ก็ทิ้งไว้สัก 10 นาทีครับ ผมก็มาดูนะครับ แห้งสนิทแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะทำการทดสอบดูนะครับ เปิดน้ำเรียบร้อยครับ นี่ครับรอย ที่เราปะไว้ครับ ใช้กาวร้อน ใช้การได้ดีครับ นี่ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้การรับชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ ลากันไปก่อน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ